ตลาดของสินค้าด้านสุขภาพนั้นเติบโตขึ้นทุกปีนะคะเราจะเห็นได้ว่ามีทั้งสินค้าและบริการใหม่ๆออกสู่ตลาดมาเสมอแต่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายกับการผลิตแล้วสามารถใช้ได้อย่างเหมาะสมกับกลุ่มที่เป็นกลุ่มลูกค้าเฉพาะนะคะวันนี้เราจะพูดคุยเรื่องนี้กันนะคะกับรองศาสตราจารย์วรรณมหากิตติคุณรองกรรมการผู้จัดการบริษัททรัพย์นลินจำกัดอาจารย์เป็นอดีตอาจารย์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เป็นผู้ที่คิดค้นผลิตและออกแบบสินค้าด้านสุขภาพนะคะคือสินค้าที่ที่ออกมาแต่ละอย่างค่ะทราบว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องใกล้ๆตัวใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะมันมันมัน
ค่ะด้วยด้วยความที่คุณแม่ตอนนี้อายุ
มันออกมาจากแบบไหนคะ
เก้าสิบ กว่านะคะ
ค่ะ
ก็เมื่อสัก สี่ห้าปีที่แล้วก็ เป็นอัมพฤกษ์นะคะ ก็คือเส้นเลือดฝอยในสมองแตกนะคะ
ค่ะ
ทำให้เป็นอัมพฤกษ์ไปครึ่งซีก จนตอนนี้ก็หลายปีแล้ว ก็ท่อนล่างนี่ก็จะลีบหมดนะคะ
อ่า
ทีนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะหาอุปกรณ์ที่มาช่วยคุณแม่นะคะ
ค่ะ
ที่บ้านมีลูกสาวเยอะก็ ดูแลกันไปอะไรเงี้ยนะคะ ก็พบว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะหลังเดี้ยงกันเป็นแถวเลย เพราะว่า
อ่า
ในวันหนึ่งเนี่ยสำหรับคนป่วยที่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยนะคะ วันหนึ่งอะเราก็จะต้องมียกเขาเคลื่อนย้ายนะคะ จากที่นอนมาวีลแชร์ จากวีลแชร์ขึ้นรถบ้าง ไปเที่ยวไปหาหมออะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ
มันกิจวัตรประจำวันเหล่านี้ เอ่อเราพบว่าอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ ที่จะช่วยเหลือในชีวิตประจำวันเนี่ย ถ้าเราไปดูตามร้านค้าที่อุปกรณ์ทางการแพทย์มันก็จะมีแค่ไม้เท้าวีลแชร์กระโถน เก้าอี้นั่งมันจะประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
มันเนี่ย ปลีกย่อยเนี่ยจะไม่มีนะคะ ก็เลย สองคนกับน้องสาวซึ่งเป็นพยาบาลนะคะ แล้วดิฉันเองก็จบทางการแพทย์มาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดค้นโดยเอาคุณแม่เป็นโจทย์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นอย่างที่หนึ่ง อย่างที่สอง อย่างที่สาม เริ่มแรกก็จะเป็นผ้ายกตัว
ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นข้างหน้านี้นะคะผ้ายกตัวมีคุณสมบัติพิเศษยังไงบ้างคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
อย่างที่อาจารย์บอกไปว่าที่บ้านเป็นผู้หญิงหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็แต่ละท่านก็อาจจะมีแรงไม่เยอะเท่าผู้ชาย
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ช่วยผ่อนแรงได้มากแค่ไหนมีคอนเซปต์ยังไงคะอาจารย์
ใช่ค่ะ คือคอนเซปต์ก็คือว่าปกติแล้วในการเคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วยเนี่ย ถ้าถ้าเวลาที่คุณแม่ไป admit ที่โรงพยาบาลเราจะเห็นได้ว่าพยาบาลเขาเวลาจะโยกย้ายตัวผู้ป่วยเขาไม่จับต้องตัวเลยเขาก็จะ
ค่ะ
ขยุ่มสี่มุมเขาเรียกผ้าขวางนะคะ ขยับตัว ตอนนี้เราก็เห็นว่าเราก็ได้ไอเดียจากตรงนั้นด้วยนะคะว่า ในการเคลื่อนย้ายเนี่ยถ้าเราทำชิ้นผ้าให้เล็กลงนะคะแล้วก็ ไม่ต้องสอนอะไรกันมากคือมีหูก็หิ้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะเนี่ย
นี่ใช้กี่คนนะคะใช้สองคน
อย่างน้อยต้องสองคน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ อย่างน้อยต้องสองคน หรือถ้าถ้าสี่คนก็คนละข้าง แล้วแต่ว่าคนไข้เนี่ย น้ำหนักขนาดไหนนะคะ แล้วก็ ผ้าเนี่ยก็จะต้องเป็นผ้าที่เหนียวแน่น
ค่ะ
รับน้ำหนักได้นะคะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยผู้สูงวัยเนี่ยก็จะต้องนุ่มนวล นะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะต้องเออสัมผัสกับผ้าฝ้าย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ใส่ไอเดียลงไปนิดนึงตรงที่ว่า <coughs> เข้าใจว่าคนไข้ประเภทนี้
ค่ะ
จะ มีฉี่ฉี่กระปิดกระปอย
อืม
อ๋อก็ต้องมี
นะคะแล้วก็ถอดซักได้
ค่ะ
ใส่แผ่นผ้าซับหรือผ้ายางอะไรเงี้ยได้นะคะ
ค่ะ รับน้ำหนักได้เท่าไหร่คะ
ก็ สามร้อยกิโลนะความจริง
อ๋อ
อ๋อ
ได้มากกว่านั้นแต่เราเคลมไว้เท่านั้นก็ไปส่งตรวจที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาลัยมหิดลนะคะเรียบร้อยเพื่อให้
ค่ะ อืม
ทดสอบว่าหูรับได้เท่าไหร่
อืม
ผ้าตัวผ้ารับได้เท่าไหร่นะคะ
อืม
ค่ะ อ๋อ
ค่ะเพราะฉะนั้นผ้าหนึ่งชิ้นเนี่ยใช้กับ คืออยากให้ใช้ติดตัวเขาตลอดเวลา
ค่ะ
นั่ง นอนก็นอนทับไปเลยได้นะคะอันนี้เป็นผ้ายกตัว
ค่ะ
ทีนี้เวลาจะพาไปอาบน้ำ
ค่ะ
อันนี้ก็โดนน้ำไม่ได้
อืม
ใช่ไหมคะก็จะเป็น ผ้ายกตัวอาบน้ำขึ้นมาอันนี้นะคะเราสามารถที่จะ
ค่ะ
นั่งถ่าย ผ่านช่องของผ้าเนี่ยได้ด้วย
อืม
อืม
นะคะแล้วก็อาบน้ำราดน้ำได้
คือผ้ายกตัวอาบน้ำก็คือมีคอนเซปต์
ใช่แต่
เดียวกัน มีทรงเดียวกัน
ส่งเดียวกันแต่ใช้วัสดุที่โดนน้ำได้
ค่ะ
นะแห้งเร็ว บางแต่ขณะเดียวกันข้อสำคัญหลักๆเลยในเรื่องของ safety เรื่องของความปลอดภัยนะคะ
กว่าจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ใช้เวลาคิดนานไหมคะ
ก็ใช้เวลาคิดประมาณหนึ่งออกแบบให้ลงตัวหาวัสดุเพราะแรกๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เอาคุณแม่นี่แหละเป็นโจทย์นะหิ้วตอนแรกนี่ก็มีตกเหมือนกันนะคะตกเล็กๆเราก็จะรู้ว่าอย่างเงี้ยไม่ได้
ค่ะ
อืม
ค่ะอาจารย์คะอย่างวัสดุเนี่ยค่ะเราเราจะทราบได้ยังไงว่าเราควรจะใช้ผ้าแบบไหนใช้อุปกรณ์แบบไหนถึงจะเหมาะกับผู้ป่วยอะคะ
นะคะ ก็ ค่ะเริ่มแรกเนี่ยต้องเดาๆก่อนเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ส่งไปเทส
ค่ะ
ส่งไปทดสอบ
ค่ะตรวจสอบค่ะ
นะคะว่ารับแรงตึงได้เท่าไหร่ต้องยืดเท่าไหร่ถึงจะขาดซึ่งทางวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยเขาจะทำได้
อืม ค่ะ
นะคะซึ่งผ้ายกตัวเนี่ยก็ได้ส่งประกวดนะคะก็ได้รางวัล
ค่ะ
Seven Innovation Award มาเมื่อปีที่แล้วนะคะประเภท
ค่ะ
ด้านสังคม
ค่ะนั่นก็คือหมายถึงว่ามันก็ต้องใช้ความรู้เหมือนกันว่าเราจะใช้วัสดุประเภทไหนแล้วให้ถูกหลัก
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
มีความปลอดภัยด้วยถูกต้องไหมคะเพราะว่าใช้กับผู้ป่วยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็จะต้องบุให้
ค่ะ
ไม่ระคายผิว
ค่ะ
นะคะค่ะ จากนั้นจากผ้ายกตัวก็เป็นผ้ายกตัวอาบน้ำแล้วก็เป็นผ้ากระเถิบตัว
ค่ะ
อืม
นะคะสำหรับที่บางที คุณพ่อไม่สบายแต่อยู่กับลูกสาวสองคน
ค่ะ ค่ะ
จะเขยื้อนตัวจะอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงนะคะก็จะมีเครื่องทุ่นแรงนิดหนึ่ง
อืม ค่ะข้างๆอาจารย์นั้นคืออะไรคะ
นะคะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าหมอนตะแคงนะคะหมอนตะแคงก็คือสำหรับคนคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ย ปัญหาที่ตามมาคือเรื่องของแผลกดทับ
อา
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเกิดความร้อน
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็จะต้องมีการเปลี่ยนอิริยาบถอะนะตอนนี้ถ้าบางครั้งเนี่ยญาติต้องจับตัวอยู่ตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
นะคะเราก็ดีไซน์อันนี้มาเสียบเลยนะคะให้ได้ตะแคงตัวตรงนี้จะพัดลมเป่าเข้าไปก็ได้นะคะเพื่อให้การระบายอากาศระบายความร้อนเนี่ยดีก็จะป้องกันเรื่องการเกิดแผลกดทับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันสำหรับผู้ที่เป็นแล้ว นะแผลกดทับเนี่ยมักจะเกิดที่บริเวณก้นกบ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะเราก็สามารถที่จะสอดเข้าไปเพื่อให้แผลเนี่ยอยู่ตรงกลางนี่
อันนี้สอดเข้าไป ค่ะให้ได้
อืม
นะคะ
ระบายนิดหนึ่ง
ค่ะ
ให้ให้ได้วันหนึ่งเนี่ยแผลได้พักได้พักนะคะไม่ต้องไปเสียดสีกับผ้าหรือบางครั้งเราจะต้องทายาใช่ไหมคะเราก็พยายามจัดให้
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ตำแหน่งของแผลเนี่ยตรงกับตรงนี้
ค่ะ
ข้างในนี่คืออะไรคะอาจารย์
นะคะ ก็เป็นโครงสร้างพวกนี้ออกเอ่อ ให้นัก เขาเรียกว่านัก กายอุปกรณ์
ค่ะ
ค่ะ
นะคะไม่ใช่ช่างธรรมดาก็คือให้ให้ให้นักกายอุปกรณ์เนี่ยดีไซน์นะคะ
อืมสามารถถอดซักได้
ถอดซักได้
ถอดซัก
ด้วย
ค่ะ
ปลอกได้นะคะก็หุ้มด้วยฟองน้ำ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ทำโครงไว้แข็งๆนิดนึง
อาจารย์คะถ้าถ้าแบบนี้มันจะแตกต่างจากอุปกรณ์ที่โรงพยาบาลใช้ยังไงหรือว่ามันจะเหมาะกับการที่เราจะหอบหิ้วมาที่บ้านหรือยังไงค่ะ
อืม อย่างเช่นผ้ายกตัวเนี่ยนะคะปกติโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลเนี่ยมีใช้อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แต่หน้าตามันโรงพยาบาลโรงพยาบาลอะนะคะมัน
อืม
ก็มาทำรูปแบบสีสัน
บางทีมันก็ hospital use มันก็บางอย่างมันก็ไม่เหมาะที่จะมาใช้กับ
ค่ะ
บ้านเรือนในครัวเรือน
ในในบ้านในครัวเรือนอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อืม
เราก็เอาคอนเซปต์ตรงนั้นแล้วก็
ค่ะ
มาดีไซน์ใหม่นะคะ
อืม ค่ะ
อย่างทำนองเนี้ยค่ะ
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วราคาล่ะคะมันจะต่างจากสินค้าของโรงพยาบาลมากน้อยแค่ไหนคะ
คือปกติเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะซื้อทำเอง
ค่ะ
ค่ะ
ทำเองใช้เองบางครั้งไม่มีขาย
ค่ะ
ตามร้านทั่วไปนะคะหรือบางครั้งเราเห็นเป็นสินค้าออนออนไลน์แบบนี้นะคะก็เป็นสินค้าที่
อืม
import เข้ามา ก็จะแพงกว่าที่ทำในประเทศเนี่ยเท่าหนึ่ง
ค่ะ
อืม
นะคะ
อืม
มีอีกตัวหนึ่งจะเป็นเบาะเจลรองนอน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็คือสำหรับ ผู้สูงวัยเนี่ย คอนเซปต์ก็คือจะต้องนิ่มๆ
ค่ะ
อืม
นิ่มๆเข้าไว้แล้วก็พวกระคายผิวเนี่ยไม่ได้
อืม
นะคะอันนี้ก็เป็นเบาะเจลซึ่งคุณสมบัติของเบาะเจลเนี่ยก็จะเย็นด้วยนะพลิกตัวไปด้านนี้ก็เย็นเนี่ยก็จะลดเรื่องของแผลกดทับได้ค่ะ
อืม
อืมตลาดเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ
ก็คือเพิ่งเริ่มนะคะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยอยากจะเป็นผู้ผลิตอย่างเดียวเพื่อจะควบคุมสินค้าก็เรียนตามตรงว่าไม่ค่อยได้ทำการตลาดเท่าไหร่ส่วน
ค่ะ
ค่ะ
มากก็จะบอกปากต่อปากหรือบางทีคนเขาใช้แล้วเขาไปโพสต์ลงที่ไหนก็ก็จะมีคนตามมา
อืม
ค่ะ
ทำนองนี้ค่ะมันวอลลุ่มเนี่ยยังยังน้อยอยู่นะคะก็ ใครที่สนใจ ทำนองนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นสินค้ากุศลเนาะเพราะว่าช่วยบรรเทาทุก
ค่ะ
ค่ะ
คนก็สามารถมาติดต่อนะคะ หรือเอาไปช่วยกระจายสินค้าให้ก็ยินดีมากเลยค่ะ
อืม ค่ะ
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 ค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์วรรณะมากนะคะ
ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการชั่วโมงทำกินย้อนหลังได้ทาง แฟนเพจ Facebook ชั่วโมงทำกิน ThaiPBS นะคะ